สวัสดีครับ พบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตงาน มี หินมาให้ท่านอีกแล้วนะครับ ก็คือเศษไม้กลายเป็นหินนะฮะ ซึ่งสามารถทำสมเด็จ หรือว่าพระเล็กได้นะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อมาได้นะฮะ มีไม่มากนะครับ ถ้าทำจริงๆก็ได้ประมาณ300 องค์นี้ได้ครับ ทัก ID Line มาได้นะครับ 0655431923 นะฮะ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ หน้าคลิปนะครับ นะครับ เศษไม้กลายเป็นหิน สวยนะครับ อันนี้เป็นเศษที่เหลือจากทำ9นิ้ว2องค์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะฮะ มีจำนวนจำกัดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะฮะ ผมไม่สามารถหาให้ได้อีกแล้วนะ เนื่องจากไม่รู้จะไปหาที่ไหน <coughs> ทำงานมากว่าเกือบ30 ปีเพิ่งเจอนี่นะฮะ ก้อนใหญ่เนื้อสวยฮะ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอจะเป็นเนื้อดำๆ ไม่สวยเท่าไหร่ เนื้อดำๆก็จะเป็นแบบนี้ฮะ นี่ครับ เนื้อดำๆฮะ นี่ก็คือไม้กลายเป็นหินเหมือนกันนะครับ แต่เป็นเนื้อดำ มันอาจจะไม่สวยนะฮะ แต่เนื้อนี่จะสวยกว่า เพราะมันเหมือนเนื้อ มันจะเหมือนเนื้อไม้แดงหรือไม้สักทองนะครับ นี่นะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักไลน์หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ผมมาได้นะฮะ หรือทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ก็นิกรช่างแกะสลักพระพุทธรูปนะครับ หรือตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะครับ นี่ครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ มีไม่มากนะฮะ ทำพระเล็กก็ได้ประมาณ200 องค์นะฮะ องค์ พระเล็กนะครับ แต่ทำพระ แบบ สมเด็จ วัดระฆังนี่อาจจะได้300 องค์ฮะ เพราะมันจะตัดเป็นแบนๆ เป็นชิ้นๆ แบนๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะลง ภาพ นิ่งให้ดูด้วยนะครับ พระสมเด็จนะฮะ ที่ผมทำให้ ท่านพระครูนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรีบติดต่อมาเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะฮะ นี่คือเศษที่เหลือจากทำ9นิ้ว2องค์นะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมอัพลงนะฮะ การทำงานศิลปะนะครับ อาจจะไม่เก่งมากนะฮะแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดทำให้ออกมาสวยที่สุดนะครับ ตามความสามารถของตัวเองนะครับผมกับช่างบ้านนอกช่างนิกรนะครับ ครับสุดท้ายนี้สวัสดีครับผม